สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำขนมปังที่นิยมมากในช่วงนี้นะคะ นั่นก็คือขนมปังสังขยาชาเขียวค่ะ ขนมปังสูตรนี้ทำง่ายมากเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนอยากสร้างรายได้ หรืออยากลองทำไว้ทานกินในครัวเรือน ตามเรามาในคลิปนี้ค่ะ
ขนมปังไส้ชาเขียวเป็นขนมที่ทำง่ายอีกตัว รสชาติอร่อย แป้งนุ่มมากค่ะ ไส้ก็มีความหอมของกะทิ เพื่อนๆคนไหนดูคลิปนี้จบก็สามารถทำได้เลยค่ะ ส่วนผสมเราจะจดเอาไว้ให้ที่หน้าคลิปนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ผสมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็พักแป้งเอาไว้ที่ สี่สิบห้า นาทีค่ะ สี่สิบห้า นาทีผ่านไปก็ตัดแป้งเป็นก้อนๆกะปริมาณเอานะคะ ส่วนไส้ชาเขียวเพื่อนๆคนไหนอยากทำเดี๋ยวเราจะลงคลิปเอาไว้ให้นะคะ คลี่แป้งออกให้เป็นแผ่นบางๆเสร็จแล้วก็ใส่ไส้ชาเขียวลงไปยุ้มหัวยุ้มท้ายแล้วก็หมุนหมุนหมุนคลึงให้เป็นก้อนกลมๆนะคะ ดูตามภาพเลยค่ะ หลังจากที่ได้ก้อนกลมๆเสร็จแล้วก็กดให้ขนมเป็นชิ้นแบนๆค่ะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดแปดเสียงนะคะ ให้เป็นกับคล้ายๆขนมฟักทองค่ะ หลังจากตัดแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักแป้งเอาไว้ที่รอบสองค่ะ พักแป้งรอบนี้เราจะพักเอาไว้ที่ สามสิบ นาทีค่ะ ขนมที่เราตัดแล้วจะได้รูปทรงประมาณนี้นะคะ แต่ตอนนี้มันยังไม่ขึ้นค่ะ หลังจากที่เราพักแป้งเสร็จแล้วขนมก็จะเริ่มขึ้นฟูนะ นี่คือ สามสิบ นาทีผ่านไปค่ะ หลังจาก สามสิบ นาทีผ่านไปเราก็จะมาทาไข่ที่ขนมนะคะ ทาไข่ให้ทั่วทุกชิ้นค่ะ จากนั้นเราก็จะโรยด้วยงาค่ะ โรยงาเพื่อความหอมนะคะ เวลาทานแล้วจะได้กลิ่นงาหอมๆค่ะ หลังจากที่เราโรยงาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการอบที่ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานาน สิบห้า นาทีค่ะ ก่อนที่เราจะอบเราจะต้องวางเตาให้ร้อนก่อนนะคะ ให้ได้อุณหภูมิที่พอเหมาะแล้วเราก็จะอบค่ะ สิบห้า นาทีผ่านไปเรียบร้อยค่ะ ขนมขึ้นฟูเหลืองนวลสวยมากค่ะ ทานด้วยกันนะคะ ขนมปังชาเขียวร้อนๆออกจากเตาใหม่ๆ ถือกาแฟมาเลยค่ะ ขนมสูตรนี้ทำไม่ยากนะคะ แล้วตัวแป้งเราสามารถที่จะเอาไปต่อยอดใส่ไส้ตัวอื่นก็ได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ บาย